เย่เสี่ยว พี่ชายทั้งสามของเธอ เชิญเธอก็ไม่กลับบ้าน เธอหยิ่งแหย่จริงๆ กลับบ้าน กลับบ้านไหนล่ะ เย่เหิงไม่ได้บอกพวกเธอเลย ญาติของฉัน ตายหมดแล้ว พี่เสี่ยวเสี่ยวทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
เออเอ้ย
พ่อแม่เป็นห่วงพี่จริงๆได้อยากให้พี่กลับบ้าน
ก็ขอสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
ไม่เปลี่ยนคำพูดบ้างเลย
ตอนนี้นะมี
ฟังจนเบื่อแล้ว
คนมาคุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ด้านใน
ไม่เปลี่ยนคำพูดบ้างเลย ฉันฟังจนเบื่อแล้ว
จนผม
พี่เสี่ยวเสี่ยว ฉันอยากเป็นเพื่อนกับพี่จริงๆอยากให้พี่กลับบ้าน
ต้อง
โอ้โห
ต้องตัวรอดตอนนี้ผมต้องวิ่งไป
ดูสิร้องให้น้ำตาไหลออกมา พี่น้องตระกูลเย่
แก
คงจะสงสารมากเลย
เป็นช่างของเขาหน่อย
ถ้าทำแบบนี้อีกนะ ฉันคงไม่ไหวหรอกดูแล้ว
อะไรของยังไม่ค่าอะไรเอ๊ะ
ทำให้คนรู้สึกขยะแขยง
ค่า
เย่เสี่ยวเฟนเฟนพูดอ่อนโยนกับนายแล้ว
เขาโดนขโมย เอ้ย
นายจะไม่ยอมง่ายๆอีกหรือไง
นายนายอยู่ไหน
ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับฉัน เย่เสี่ยว
อยู่ในรถไม่มีแค่คนแค่นอนเล่น
เธออย่าทำตัว เอาเปรียบเพราะ คุณฟู่คอยอยู่หลัง คุณฟู
อืม
นี่คือพี่สาวของฉัน เธอแค่ไม่รู้จักโตทำให้ความแตกต่าง
แค่ เป็นฆาตกรของได้เพื่อน
คุณเย่ คุณพูดว่าเซียวเสี่ยวไม่รู้เรื่อง
อืม
ใช่แล้ว เธอใช้ชีวิตในชนบทมาสิบห้า
ลาก ไป
จนมีนิสัยเสีย
รถปะ
นิสัยเสีย
อืม
และยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
คุณฟู เย่เสี่ยว ยังคงเป็นเฟินเฟินอีกไหม
ไปกัน
ขอโทษนะ ฉันไม่รู้จัก แต่ฉันคิดว่าเย่เสี่ยว เปิดเผยมากกว่า ฉันชอบมาก คุณฟู เธอมีข้อบกพร่องมากมาย ฉันกลับกลับใจ ใครคือลูกสาวแท้ๆ ถ้าเซียวเซียวได้เป็นลูกสะใภ้ของฉัน
อืม
ฉันถึงจะสบายใจที่จะมอบบริษัทฟูให้ฉือเหยียนดูแล
โอเค อ่ะ
จบ
จะกินแล้ว
มอบบริษัทฟูให้ฉือเหยียนดูแล ท่านประธานฟู คุณ หมายความว่าอย่างไร ลูกสาว
อืมอืมอืม
ไม่สนใจ ไม่ใช่ลูกสาวที่ใหญ่ที่สุดของพวก
เอ้ยเจ็บนะ
คุณมองเธอสูงเกินไปหรือเปล่าเย่เสี่ยว ไม่น่าเชื่อว่าคุณยังมีวิธีการที่ดี
อืม
ยังทำ
อืมอืม เออนั่นแหละนั่นแหละ
ที่ได้ยินนั้น ผมขอเสนอสี่พันล้าน
อย่างนั้นเลยแก
คุณลองพิจารณาดู คุณสิ การประมูลกำลังจะเริ่มแล้ว
อื ม
คุณเพิ่งจะเสนอนี้เอง นั้น
ตอนที่
คนที่อยู่ที่นี่ก็มาเปล่าประโยชน์แล้วสิ คุณสวี
ไม่มีใครที่
คุณรู้จัก
แล้ว
ผมไม่รู้จัก เป็นผู้จัดการของตู้ตู้สวิดูดูชูสิที่เธอพัฒนามา
จะปืน นี่แหละเดี๋ยวเข้าไป
ดูดูชูสิอยู่ที่คุณพัฒนา
นี่ปล่อยแม่งเลยอ้าว
เสิร์ฟน้องใหม่ เย่เสี่ยว
หน้าไม่อยู่ตรงนี้นี่หว่ามา
คุณก็รู้ว่าเราตระกูลเย่มีธุรกิจแท็กซี่ คุณยังพัฒนาออกมาอีก ไปไหนมาไหนอะไร
ลากกลับ
คุณกำลังแก้แค้นหรือเปล่า
มา
แล้วแต่คุณจะคิด บ้านเย่ของเรา คุณถึงทำแบบนี้กับบ้านเย่เรา ช่างเป็นคนเนรคุณจริง
อืมอืมอืม
ฮ่าฮ่าคนเนรคุณ บุญคุณที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดู ฉันได้คืนให้พวกคุณหมดแล้ว
อย่างนี้โอเค
คุณเย่กับลูกสาวของคุณหยุดเลย ในอดีตใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ฉันได้ตัดความสัมพันธ์กับพวกเขาแล้ว คุณเย่ ลูกสาวที่ยอดเยี่ยมขนาด คุณกลับตัดขาดความสัมพันธ์กับเธอ ถ้าผมมีลูกสาวแบบนี้ ผมจะถนอมเธอไว้ทุกวันทนุถนอม คุณสุ คุณหมายความว่าอย่างไรครับ
วิ่งไป
รู้ไหมว่าที่ดินผืนนั้นถูกใครซื้อไป ก็เป็นลูกสาวของคุณเย่เสี่ยวที่เธอซื้อไป อะไรนะ
ไป
อะไรนะ แม้ว่าเราจะอยู่ที่ตลาดตอนนี้ ยังสู้เธอไม่ได้เมื่อวันก่อน เพิ่งใช้เงินหนึ่งพันสองร้อย
อืม
ล้านซื้อที่ดินผืนหนึ่ง ทันทีที่กลายเป็นเขตพัฒนา ศูนย์กลางธุรกิจ สายตาของร่าง
ฮะ
เธอไม่ใช่คนธรรมดาแน่
อ่ะ อืม
ในวงการค้า ส่วนใหญ่ก็พึ่งดวง เอาเงินมาจากไหนบ้าง
อืม
เกี่ยวอะไรกับคุณ
โอเคเราจบไปได้แล้ว
หลังจากที่ฉันออกจากบ้านเย่ฉัน
โอ้โหพวกแกไม่รู้หรอก
ทรัพย์สินก็เกินพันล้านแล้ว คุณว่า โมโห เซียวเซียว
ที่จะทำอะไร ทำอะไร อืม
ในอนาคตถ้าได้กำไรจะแบ่งผลกำไรให้คุณ ท้ายที่สุดแล้วเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เย่เจิ้นถิง คุณพูดแบบนี้ไม่รู้สึกสกปรกเลย เซียวเซียวทำไมพูดกับพ่อแบบนี้ อยากได้ที่ดินนี้
อื
ก็ต้องแข่งขันอย่างยุติธรรม
ม เอ้ยแก
โมโมคือสั่งการลงไปให้เริ่มการประมูลได้
ไป พูด อืม
ทุกท่าน วันนี้ที่ดินที่เราจะประมูล เชื่อว่าทุกท่านก็คงทราบถึงมูลค่าตลาดของมัน ราคาเริ่มต้นที่ สองพัน ล้าน ให้ราคาแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้าน สามพัน ล้าน ราคาต่ำกว่าสูงกว่า สามพันเจ็ดร้อยล้าน สามพันเจ็ดร้อยล้าน ร้อยล้าน สี่ร้อยยี่สิบล้าน สี่ร้อยห้าสิบล้าน สี่ร้อยเจ็ดสิบล้าน
ไป
สี่ร้อยเจ็ดสิบล้านครั้งที่หนึ่ง
เก็บ
มีใครที่จะเพิ่มราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบล้านครั้งที่สอง ห้าร้อยล้าน ห้าพันล้าน เซียวเซียวห้าพันล้านแล้ว
แอน
แค่ดูว่ามีใคร จะเพิ่มราคาอีกไหม ห้าพันสองร้อยล้าน พ่อ ราคานี้สูงไปแล้ว กำไรระยะหลัง สามารถหาเงินกลับมาได้ คุณเย่ใจกว้างจริงๆ
อืม
เธอช่างโชคดีจริงๆ เย่เซียวคน
เห็นแค่
เติบโตได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไง ไม่เพียงแค่พัฒนา
อื
ครั้งนี้ยังทำกำไรได้หลายพันล้าน
ม
ใครจะรู้เงินของเธอได้มาอย่างสุจริตหรือเปล่า แม่ อย่าพูดแบบนั้น มีใครจะเพิ่มราคาไหม ห้าพันสองร้อย ล้านครั้งที่สอง ห้าพันสองร้อย ล้านครั้งที่สาม ขายแล้ว
อืม
ยินดีด้วยนะ ขอโทษกรุณาทำการลงยาให้เสร็จสิ้นโดยเร็วขอให้ท่านเย่ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา แปลกอย่าง ทำ ไมกลุ่มบริษัทฟูซิงกรุ๊ปถึงไม่เข้าร่วมด้วยศักยภาพของกลุ่มบริษัทฟูซิงเขามีโอกาสคว้าชัยได้เลยนะ
อ่าโอ้ อ่าฮะ
ใครจะรู้ว่าที่ดินผืนนั้น
ว่าฉัน
อาจจะเป็นของที่บริษัทฟูซื้อไว้ เย่เสี่ยวก็แค่หุ่นเชิด คุณฟูเสนอราคา สามพัน ล้าน ก็แค่ต้องการเพิ่มราคาขึ้นเท่านั้นเอง เป็นไปได้มาก
ทิ้ง
ตัวเย่เสี่ยวเพียงคนเดียว
ปืน
เธอจะไปมีความสามารถขนาดนั้นมาจากไหน
นี้
เธอเป็นคนบ้านนอก
จะเอา
จะมีความสามารถมากขนาดนั้นได้ยังไง กลุ่มบริษัทฟู
ไปก่อนเลยอ่ะ
ก็แค่ใช้เธอเท่านั้นเอง เธอคิดว่าฟูตงหลงมีค่าในตัว
ดูนะให้หมด
ต้องการจะช่วยเขานับเงินด้วยความโง่เง่า เซียวเสียว คุณนี้มีปัญหาอะไร ถ้ามีปัญหาจริง ฮ่าฮ่าตอนนี้ตระกูลเย่ได้ไปแล้ว
โยนแม่งไปนั่นแหละ
คุณไม่กลัวว่าตระกูลเย่จะพลาด ฉันกับตระกูลเย่ไม่มีความสัมพันธ์กัน พวกเขาจะพลาดหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องคิด เซียวเสียว ตอนนี้ถึงไม่ควร ฮ่าฮ่าแต่ว่านโยบายนั้นของเราได้สำเร็จ ก็เสียเปล่าไปใช่ไหม คุณใช่หรือเปล่า ได้ยินข่าว ฉันเดาเอา ฤดูกาลเดินทางตอนนี้กำลังดำเนินไปได้ดีมาก ผู้ใช้ที่ลงทะเบียนมีถึงหนึ่งร้อยล้านแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะเก็บค่าธรรมเนียมเล็กน้อย ค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดก็น่ากลัวมาก ตัดสิ่งที่เราเคยมีไป สวัสดิการ และค่าใช้จ่ายต่างๆ จะสามารถทำกำไรได้เร็วๆ นี้ ฉันคาดหวังว่า ผู้ใช้งานที่ลงทะเบียน จะเกิน ห้าร้อย ล้าน ห้าร้อย ล้าน คิดไม่ออกจริง อ่ะฮะ แต่พอพวกเขารู้ตัว ก็จะมาแย่งตลาดกับเราเร็วๆนี้ ดังนั้น เราต้องเตรียมตัวให้ดีเพื่อรักษาผู้ใช้ ตอนนี้คุณมีเงินหลายพันล้านในมือ คุณมีแผนการอื่นหรือเปล่า ฉันตั้งใจว่า จะช่วยบริษัทของตัวเอง พัฒนาโครงการของตัวเอง ดี ต้องการการสนับสนุนอะไรบ้างพูดออกมาได้เลย
ตีไม่โดนเดินไม่ได้
ลุง จะช่วยเต็มที่ ขอบคุณลุง ผู้ก่อตั้งบริษัท
โอเค
ตั้งใจจะทำโครงการอะไร ทำวิดีโอสั้น
มานี่นี่
แถลงข่าว
จะมาตาม
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน วัน
ไลฟ์
การแถลงข่าวเรากำลังจะได้การมาถึงของเรา ทางบริษัทเทคนิคของเรา กำลังจะเปิดตัวซอฟต์แวร์วิดีโอสั้นตัวแรก การแถลงข่าว ต่อไปฉันจะประกาศ ข่าวสารอย่างรวดเร็ว คุณเย่เทียนยินช็อต วิดีโอเมื่อเทียบกับซอฟต์แวร์วิดีโอ มีข้อดีอะไรบ้าง ของวิดีโอสั้นก็คือสั้น สิ่งนี้ต้องการในระหว่างการผลิตวิดีโอ เราต้องตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก รักษาส่วนที่สำคัญนำเสนอส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดให้กับผู้ชม ทำให้ผู้ใช้ดูไปถึงมากขึ้น ตอบสนองความต้องการได้เร็วขึ้น คุณคิดว่าหลังจากที่เทียนหยินเปิดตัวแล้ว มันยอมรับได้ไหม บนเทียนหยินคุณสามารถลดลงไปได้ดี บนเทียนหยิน บนเทียนหยิน เทียนอิน อิสรภาพทางการโอ้ พระเจ้าความเร็วการสมัครสมาชิกของผู้ใช้นี้เร็วเกินไปไหมเนี่ย วิดีโอสั้นสามารถทำให้คนมากมายโอกาสในการเป็นอิสระทางการเงินใครที่มี tygfiig ก่อนก็สามารถคว้าผลกำไรได้มากกว่า คำขวัญของเราคือ มีเงินให้ทุกคนร่วมกันหา ฉันต้องรีบดาวน์โหลดและลงทะเบียนในอนาคตจะโหลดเนื้อหาทันทีแน่นอนว่าจะดึงดูดผู้ติดตามจำนวนมาก แอปนี้มีผู้ใช้มากขนาดนี้เลย ไม่เพียงแค่สตรีมสดได้ยังสามารถโพสต์วิดีโอได้อีกด้วยและยังเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเด็ด สามารถซื้อของได้โดยตรงแฮะ คุณคิดยังไงกับไอเดียนี้ใครกันแน่ที่คิดออกมาได้มันสมบูรณ์แบบมาก ดูสิแค่ดาวน์โหลด tygfiig ตัวนี้ ช้อปปิ้งและดูซีรีส์ก็สามารถทำได้
อืมตอนนี้ก็ระเบิด
ฉันคิดว่ามันต้องเป็นผลงานของกลุ่มบริษัทฟูฉันว่าไม่แน่
นะฮะ
ถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตระกูลฟูสร้าง
นี่เสียงผมเงียบไปก็คือแบบ
พวกเขาไม่จำเป็นต้องให้เย่เสี่ยวออกหน้าไม่เสียที่ที่เป็นสายเลือดของตระกูลเย่หัวทางการค้านี้
กำลังเอ่ยนะ อือหื
แม้แต่ฉันก็ยังยอมแพ้
อ
พ่อ เกิดอะไรขึ้น รีบร้อนขนาดมีเอกสารจากทางจังหวัดโครงการศูนย์การค้าที่วางแผนไว้ถูกยกเลิกแล้ว
โอ้ ไม่
อะไรนะ ยกเลิกแล้ว
ก็ เลยเย
ทำไมถึงเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
้
รัฐบาลจังหวัดเปลี่ยนคนแล้วบางสิ่งบางอย่างก็เปลี่ยนไปตามธรรมชาติ พ่อพ่อไม่แปลกใจเลยที่บริษัทปุ้ยไม่ได้ซื้อที่ดินผืนนี้ ที่แท้พวกเขารู้อยู่แล้ว คุณเย่เกิดอะไรขึ้น เรื่องอะไรถึงรีบขนาดนี้ คุณมาถูกเวลาแล้วคุณรู้มาก่อนแล้วใช่ไหม
โอเคนะฮะ
ที่ดินนี้จะมีปัญหา
เขาก็น่าจะไม่รู้นะ
ที่ดินนั้นเป็นอะไรล่ะ ไม่รู้จริง
เออ
ฮ่าฮ่าตอนนี้ไม่มีใคร
อื
ที่ดินแปลงนั้นจะไม่พัฒนาแล้วเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
ม
ไม่ใช่ฉันที่ทำให้มันไม่พัฒนานี้คุณยัง
อืม เห็นด้วยนะ
คุณเย่กลุ่มผู้ของเราก็เข้าร่วมการประมูลด้วย เพียงแต่ว่า
หนึ่ง สองสาม
คุณเสนอราคาสูงเกินไปเราก็เลยยอมแพ้แค่นั้น
โอเค
คุณก็เป็นพวกเดียวกัน คุณเจตนาสร้างสถานการณ์ท่านประธานเย่เรื่องคุณ
หนึ่ง
แต่คำพูดต้องระวังนะ
โอ้ย
ทุก
นัดที่สองโอ้ย
ยิ่งไปกว่านั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่ารัฐบาล
สาม
จะมีการจัดการอะไรบ้างคุณมาดูเรื่องตลกหรือเปล่า อย่าง
ที่สี่
พวกเราไม่ได้ว่าขนาดนั้นหรอกฉันมานี่เพื่อจะตัดขาด ที่พูดว่าตัดขาดความสัมพันธ์มันก็แค่พูดหรอก ฮ่าฮ่าถ้าวันหนึ่ง นี่สิคุณเย่นี่คือเอกสารของสำนักงานกฎหมายเราที่จะทำตามคำของท่านเย่เป็นสัญญาตัดขาดความสัมพันธ์
สี่ ห้า หก
ให้คุณและคุณเซ็นเลิกเอกสาร อะไรนะ
เจ็ด
คุณต้องการจริงๆหรือเซ็นสัญญาตัดขาดอะไรกัน
ห้า
เพราะฉัน
หก เจ็ด
ยังไงพวกเธอก็ไม่ชอบฉัน ก็อย่ามาเสแสร้งเลย พูดเรื่องรัก
หนึ่ง
รีบเซ็น
สอง
คุณอย่าทำแบบนี้ ตอนที่พวกคุณตีกันฉัน ไม่ได้ อย่าคิดว่าตัวเองมีความสำเร็จนิดหน่อย แล้ว
หนึ่ง
กล้าท้าทายเรา เซ็น
สอง
มาแบบนี้คนที่
สาม
ฉันก็คุณน่าจะยินดีที่จะเซ็นใช่ไหม พูดมากทำไมล่ะ เซ็นเร็วๆสิ เซียวเซียว ก่อนหน้านี้พวกเราทำผิดไป เธอจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว เซียวเซียว เธอจะต้องตามใจเธอ แน่นอน อย่าเลย ฉันรับไม่ไหว พวกคุณจะตามใจฉันเป็นของล้ำค่าของพวกคุณ เย่เฟย ถ้าพวกคุณทำให้ฉันกลายเป็นที่รักจริงๆ เย่เฟยจะไม่พอใจนะ สุดท้ายคนที่โดนดุก็ยังเป็นฉัน ใช่ไหม เซียวเซียว ไม่หรอก แต่ตลอดสามปีมานี้ พวกคุณก็ปฏิบัติกับฉันแบบนี้ไม่ใช่เหรอ คุณอยากจะตัดขาด และแยกทางกับพวกเราเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ คุณยังมีความเป็นญาติอยู่ไหม เย่เจิ้นถิงพูดเรื่องนี้ออกมาคุณไม่ ไม่ใช่เพราะพวกคุณบังคับหรอก สามปี
อืม
ที่ฉันต้องทนในบ้านตระกูลมันยังไม่พออีกเหรอ ความผูกพัน ใช่เลย
อืม
ตอนแรกฉันก็บอกไว้ ฉันก็
อย่างนี้แล้วกัน อืม
แต่กลับได้รับการเหยียดย่ำไม่สิ้นสุดจากพวกคุณ นั่นเพราะคุณทำ
เก๋
Hey, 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 you win. I surrender.
ในเป็นว่า
ฉันจะทำแบบนั้นกับคุณไหม
มันเป็นการเรา
เซินสวี
อย่าไปใกล้มัน
คุณยังคง ไม่เคยเข้าใจเลยทำไม
เฮ้ยแก เกิดเป็นคนไม่ดี
คนอะไร เพราะตอนที่แกว่าฉัน เกือบตาย ดังนั้นคุณคิดว่าฉันเป็นคนโชคร้าย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ดังนั้นคุณไม่ต้องการฉัน
บ๊ายบายค่ะ
จริงๆแล้วฉัน